สีขาวทิ่มเบี้ยริม ฝั่งสีแดงทิ่มสวน สีขาวเดินม้าเทียม ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวจึงเดินเม็ดครับ ฝั่งสีแดงกินหงาย สีขาวใช้ม้า ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยกินไล่ม้า สีขาวใช้โคน ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยอีกตัว สีขาวจึงเดินเม็ด ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยริม สีแดงครับ ทิ่มเบี้ยเข้าโจมตี สีขาวดึงความสนใจไปกินเม็ดก่อน สีแดงใช้โคนกิน สีขาวจึงใช้ม้ากินเบี้ย ฝั่งสีแดงขยับโคนหลบ สีขาวทิ่มเบี้ยริม ฝั่งสีแดงกินหงาย สีขาวใช้ขุนกิน ฝั่งสีแดงจึงกินรุก สีขาวใช้ม้ากิน สีแดงใช้เรือตีรุก สีขาวหลบ สีแดง ลุกซ้ำ สีขาวหลบ ฝั่งสีแดง กินเบี้ย สีขาวถอยม้ากลับมากิน สีแดงจึงตีรุกคาดม้า สีขาวขยับขุน สีแดงกินม้าคืน สีแดงครับ ตีรุก สีขาวขยับขุน สีแดงเอาเรือกด สีขาวเดินม้าบัง ฝั่งสีแดงขยับโคน สีขาวเอาขุนหลบ สีแดงกิน สีขาวกิน สีแดงนะครับ จึงได้กินโคนอีกตัว สีขาว ใช้ม้า ใช้เรือครับผม กดขุน สีแดงกินม้า สีขาวใช้เรือกิน สีแดงกินอีกครั้ง สีแดงตีรุก สีขาวหลบ สีแดงกินเบี้ย สีแดงครับ ลุก สีขาวขยับขุน สีแดงใช้เรือตีรุก สีขาวหลบ สีแดงใช้ม้าตีรุก สีขาวหลบครับ สีขาวครับผมกินเบี้ยหงาย สีแดงกิน สีแดงครับ ตีรุก สีขาวยังมีช่องหลบ สีแดง รุก สีขาวถอย สีแดง รุก สีขาวหลบ สีแดงกินเบี้ย สีขาวขยับขุน สีแดงครับหงายรุก สีขาวชิดเรือ สีแดงตีรุก สีขาวหลบ สีแดงถอยโคน สีขาวเอาเรือกดขุน สีแดงรุก สีขาวขยับขุน สีแดงขยับโคน สีขาวยืดเรือออก สีแดงรุก สีขาวถอยลงล่าง สีแดงขยับเบี้ยหงาย สีขาวหลบ สีแดงใช้เรือกัน สีขาวตีรุก สีแดงขยับขุน สีขาวตามรุก สีแดงใช้ม้าบัง สีขาวกิน สีแดงกิน นับ 1 2 3 4 5 6 และสีแดงปิดเกม รุกจน